สวัสดีจ้าพี่น้อง หลังจากครัวเสร็จแล้วจ้ะเนาะ หลังจากครัวเสร็จแล้วเฮากะ ครัวข้างในเสร็จก็คือเก็บของ ของที่แบบว่าที่ยกออกจากเฮือนแคทเนาะจ้ะ มาไว้ในครัวน้องก่อน ก็ย่าเพิ่นก็สิทยอย ตัวใดบ่ได้ใช้ก็สิเอาถิ่ม ตัวใดเป็นพวกเสื้อผ้าจั่งซี้ก็สิเอาไปแบบบริจาค หรือเอาไปแบบให้คนรู้จักอีหยังซี้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ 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 เบิ่งแม่ๆ แคทสิพามาเบิ่ง นี่ โอ้ย เห็ดปวก หน้าเห็ดปวกนำละออกคักออกแน่ นี่พุ บ่อึด ช่วงนี้คือเป็นจิโปมเห็ดปวก แม่ๆ ช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้นะจ๊ะ หน่อไม้สด ยังบ่ได้เฮ็ด อันนี้คืออะไร นี่ ต้มตีนหมู ต้มตีนหมู แล้วก็มีเป็นแบบไก่ ไก่บ้าน ไก่บ้านนี่คืออันนี้ก็เป็นหน่อไม้ หน่อไม้ที่แคทหั่นไว้ ก็คืออันนี้แคทอาจจะผัดหน่อไม้ใส่ไข่ ไก่นี่กำลังคิดว่าสิแกงใส่บักฟัก หรือว่าสิปิ้งปลาแดก กำลังคิดอยู่สองอย่าง ส่วนอันนี้เป็นตีนหมูก็คือ ต้มยำตีนหมูบ่ ย่าเพิ่นอยากกิน ก็สิเป็นต้มยำตีนหมู ต้มยำตีนหมู แล้วก็เป็นผัดหน่อไม้ใส่ไข่ เมนูไก่นี่ แล้วก็จะเป็นผัด ก็คือเห็ดปวกนี่ก็คือแกงก็กินแล้ว แจ่วก็เฮ็ดแล้วจั่งซี้เนาะ มันก็เริ่มแบบอันนี้แล้ว ก็เลยว่าสิเป็นผัดกะเพรา เป็นผัดกะเพราแม่ๆ เฮ็ดคล้ายๆ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราเห็ดปวกจั่งซี้เนาะ แคทอันนี้ออกก่อน งุ้มอันนี้เราเทศไว้ หมู ผัดกะเพราเห็ดปวก ก็คือมื้อนี้ก็สิมีอยู่ประมาณสี่เมนูมื้อนี้ อันนี้คือจากน้องสกายเอามาได้นี่แม่ๆ สวัสดีจ้า บ่มีอีหยังอัปเดตกันเลย เพราะว่าพ่อปอบ่ได้เฮ็ดงานเนาะจ้ะ ก็เลยบ่มีอีหยังอัปเดต ถ่ายอัปเดตแม่ๆ ก็เลยมาถ่ายตอนนี้ ถ่ายยามแลง ก็คือล้างถ้วย ล้างนู่นล้างนี่ให้ย่าแล้ว รถผู้ใด <laughs> นึกว่ารถมาหนักมาก กำลังหยุด นี่คือรถเฮาแท้หั่นดอก ไม่มีอะไรอัปเดตเลยแม่ๆ ว่า อ้าว คือบ่มีคลิปอีหยัง คือหายหน้าหายตาไปแท้น้อ ก็เลยมาถ่ายอัปเดตให้แม่ๆ เบิ่ง บอกแม่ๆ นี่ล่ะ ถ่ายยามแลงยามอันนี้ไปจั่งซี้ล่ะแม่ๆ ฮ้อนอ้าวคัก อ้าวแฮงแฮง เบิ่งแหน่ ดอกจุ่มๆ จุ่มๆ อันนี้แค่สิล้างตัวที่แบบว่าอัน หัวมันหลุดจากขาก่อน น้ำแรก มันจั่งล้างง่ายเนาะจ้ะ อันนี้สกายว่า น้องกายว่า เก็บสองคนเลยนี่ ขนาดว่าสองคนกายยังเก็บได้หลายขนาดนี้ คันเก็บผู้เดียวนี่มันก็คือสิหมู่ใหญ่แฮงเนาะ ขนาดว่าเก็บสองคนยังได้มาหลายเติบเลยนี่ เพิ่นถ่ายมาให้เบิ่ง บัดทีนี้เพิ่นเลิกงานเพิ่นเอามาให้ ก็คือสกายนี่เฮ็ดงานอยู่ในโรงไฟฟ้าแม่ๆ บัดทีนี้เหมือนแบบ มันก็สิเป็นป่าเป็นหญ้าเป็นอิหยังซี้เนาะ มันก็สิมีเบิด หน้าเห็ดละโงกก็ได้กินนำเพิ่นเด้ เพิ่นก็เก็บมาให้แกงเด้ หน้าเห็ดละโงกค่ะ เพราะเห็ดปวกก็ได้กินนำเพิ่นอีกอยู่เด้นี่ เพราะว่าสกายบ่อันนี้ บ่เฮ็ดแนวกินกินแลงอิหยังมาซี้นะ เพิ่นได้อิหยังมาก็สิเอามาให้ป้าหรือให้เอื้อย เฮ็ดแล้วก็เอิ้นน้องมากินนำกัน ยามแลง เพราะว่าเพิ่นโตผู้เดียวเนาะ อยู่ผู้เดียว ก็เลยบ่ได้อิหยังยากนำเรื่องแนวกินเพิ่นน่ะ เก็บขี้ยุงขี้เหงื่อออกก่อน มีแต่ มื้ออันวานพ่อปอก็ได้เด้แม่ๆ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป มื้อวานพ่อปอก็ได้หมู่บักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าได้แต่ดอกจุ่มๆ เลย ได้อันอยู่หม่องน้ำพุงเฮาน่ะ แนวมันฮ้อนมันอ้าว มันหน้าเห็ดปวกเนาะ มันละออกไปเบิด แต่ว่าคิดฮอด คิดฮอดผู้ทางไกลที่แบบว่าเพิ่นอยากกินแล้วเพิ่นบ่ได้กิน แม่ๆ ก็คือสิคิดฮอด ผู้ใดอยู่ทางไกลก็คือสิคิดฮอดบ้านเฮา เพราะว่าฮอดหน้ามาจั่งซี้ก็สิได้กินจั่งซี้เนาะ หว่างบ่ายฝนก็รินมาคราวหนึ่ง ตกแฮงมาคราวหนึ่งแล้วก็เหี่ยไป เอาทิ้งโลด อันนี้แค่กะล้างบ่ค่อยเป็นเด้ เห็นแต่ย่าเพิ่นพาเอามีดขูดๆ นำขี้ดินนะ นำตีนเห็ดปวก แต่ว่าเหมือนอันสกายว่าเหมือนมันอยากอันเฒ่านำแน่แล้ว จิหล่อก็มันมันแม่ๆ แม่ๆ ก็ว่าเวลาแคทเอาลงอัน ลงเรียวเนาะ เอารูปเอาอันคลิปเรียวลง แม่ๆ ว่า โอ้ แม่อยากเด้ อาแคท แม่บัดอยู่ไกลเนาะ ปู่เพิ่นก็นั่งเล่นอยู่ นั่งเล่นกับซุมอันนั่นน่ะ อยู่กระต๊อบน้อยพู้น กระต๊อบทางพู้น พู้น ทางหลัง คักโพดแล้วบัดนี้ นี่ หัวหลุดหลายๆ แต่ว่าหางงามๆ ต้องรอเบิ่งว่าไอ้น้องมานะสิให้พ่อปอเฮ็ดหยังเพิ่มเติมบ่ คันน้องมานะให้พ่อปอเฮ็ดหยังเพิ่มเติมก็สิมีแนวถ่ายให้เบิ่ง คันบ่ได้เฮ็ดเพิ่มเติมก็คือสิบ่มีแนวถ่ายให้เบิ่ง ก็อาจสิอัปเดตมื้อละคลิปสองคลิปไปนี่ล่ะจ้ะ แต่ละมื้อเนาะ แคทว่าสิไปหาเบิ่งอันสอนเบิ่งเหยี่ยวเบิ่งหยังอยู่เด้แม่ๆ แต่ว่ายังบ่ได้ไปอยู่ เพราะว่าเอาน้องเคส ไปก็สิไปถ่ายบรรยากาศให้แม่ๆ เบิ่ง นี่ล่ะบ้านเฮาอิหยังก็บ่อึด ออกอิหยังออกหน้าใดมาก็ได้กินเบิด คันอยู่บ้านเฮาเด้ คันอยู่ทางไกลก็ โอ้ เห็นแต่เพิ่นกินก็ได้อืดแต่น้ำลายนำเพิ่น ขามันคือแตกจังซี่ คือแม่ๆ ฮู้บ่ มันก็เป็นแบบ เป็นแตกๆ สะเก็ดลงออกจังซี่ มันสิลอกหมดเลยใช่ไหม เอาค่ะแม่ จังสิคลิปนี้แคทก็สิมาอัปเดตส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่จ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวแคทจะปิดคลิปก่อนบัดนี้ บ่มีคนปิดให้